ข้างนี้คือ อ่าวต้นไทร ส่วนข้างนู้นคือโลดาลัม แล้วมันเป็นโรงแรมที่อยู่ทั้งสองขอบทั้งสองหาดเลยอะ
อากาศดีมาก
เย็นมากดูลมดิดูผม โอ้ยอากาศดีมาก นางกินเสร็จแล้วเหรอ
กินไวจัง เกาะแมว แมวทะเลนะครับ แมวทะเล ดื่มน้ำเค็มเป็นอาหาร ตอนนี้เรากำลังเดินไปจุด View Point ไปดูวิวของเกาะพีพีกันนะครับ
ใช่ มันร้อนมากเขาบอกว่าแดดตอนนี้ พีคมาก จริงๆ ถ้าให้ดีควรไปสักบ่าย 3เขาบอก แต่ว่าเราอยู่ไม่ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งเรือออกแล้ว
เรานั่งเรือออกประมาณบ่ายโมง
ใช่
จริงมาสัก2 วันก็น่าจะดีนะแถวนี้นะ
นอนสัก2 คืนน่าจะชิลเลย แต่เราเวลาไม่พอ
ตรงนี้มีนกนะ
เฮ้ย
นี่ไง <laughs>
เฮ้ย มันทำเสียงตามเหรอ มันทำเสียงตามพี่ยะ
นกขุนทองครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าไปทางอื่นลำบากมันมี3 ทางทางนั้นสะดวกกว่าเพื่อนใกล้กว่าเพื่อน
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่เขาขุ
ตรงนี้มันว่างดีอ่ะ
ดหอยอ่ะ
ตรงนี้ว่างดีถ่าย
อันนี้หอยอะไรนะครับ
หอยเสียบ
หอยเสียบ ไปที่ไหนกัน
วิวพอยวิวเวลแบบ
<laughs> นี่ออกมาตั้งแต่8 โมงนะ ตอนนี้ยังไม่ถึง
เฮ้ย8 โมงไปกินข้าว
ระวังสิ ยังไม่ถึงแม้กระทั่งทางขึ้น
มัว แวะไปแวะมา
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้ 10 โมง 9 นาที
ไม่แต่8 โมงเรากินข้าวเราไม่ได้เริ่มเดิน
นี่ทางขึ้นตรงนี้นะครับ ทางขึ้นตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งก็จะถึง
ยากจัง
ใช่ครับ แมวเฝ้าร้าน แล้วก็จุดชมวิว 3 โลเหรอ แมวอีกแล้วฮะ กินไก่
วันเจออย่าไปแย่งนะหนวดกินก่อนลูก
เกาะแมวที่แท้จริงฮะ เนี่ย เจอแมวอีกแล้วฮะ มังคุดอยู่ข้างหน้านู่น
มังคุด
ตรงนี้ใกล้สุดแล้ว
แต่ข้างบนนั้น 2,590 เมตร
ไม่มันเป็นจุดไงตอนนี้ระยะตรงนี้เรายังอีก 2,000 ไง เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก็จะเหลือ 2,000 เหลือ 1,500 เหลืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องกลัวครับ ยังไงก็ขึ้นทีละก้าว ถึงจนได้เชื่อ ถึงจนได้
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
กลัวนี่ขั้นแรกก็เราไม่ได้ไป
แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ ใช่แล้วล่ะขึ้นบันได เอาลงนี่อย่าลืมเกตนะ ฮะ เยี่ยมเลยอ่ะไม่เป็นไร
ไม่เราต้องพักเป็นระยะ เหมือนวันนั้นแหละขึ้นได้
เดี๋ยวดู โอ้โห นี่คือเกาะ พีพี
โอ
ด้านบนยังไม่ถึงจุดสูงของวิวพอยต์
้ อันนี้โรงแรมอะไรอ่ะ โอ้สวยเนาะ
แดดค่อนข้าง ร้อนนิดนึง
ก็เหนื่อยนะ แต่ว่าก็โอเคอยู่เนาะ แต่ว่าบันไดมันขึ้นยากกว่าเกาะห้อง
หุยดูผีเสื้อ
โอ้
ถ่ายรูปไหม ผีเสื้อตรงนี้เยอะมาก กี่ตัวเนี่ยเป็น10ตัวเลย
โห ผีเสื้อ
ใกล้ๆเลยฮะเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะฮะเนี่ย มันทำรังตรงนี้นะฮะแต่มันจะไม่กัด ตรงนี้เป็นสวน เรียกว่าเป็นป่าต้นมะม่วงหิมพานต์นะก็จะร่มนิดนึง เหนื่อยไหม
เริ่มเหนื่อย
แถวนู้นนะฮะโรงแรมที่เราอยู่ สวยงามมาก
ค่ะยกกันทุกคนเลย
ไปครับถึงเวลากลับกันแล้ว
สวยมากเลยไม่อยากลงเลย สวยทุกคนดูสิ ดูดิวิวนี้สวยมาก
ใช่ ตอนนี้เรากลับกันแล้วนะ bye bye พีพี
บ๊ายบายพี่พี
โอ้ดูปลา
ไหวไหมคะแซม
ปลานี้ก็ตามมาอยู่นะ
ใส่แมสนะ
ตอนนี้เวลา 4:08 เราก็จะกินข้าวเย็นกันแล้ว
เร็วไหมคะ เพราะว่าเราเพิ่งลงจาก
ข้าวบ่ายอะบ่ายหรือเย็น ข้าวบ่ายเรากินไปแล้วข้าวเที่ยงกินไปแล้ว
อันนั้นข้าวเที่ยง อันนี้ข้าวบ่ายสี่
อ๋อโอเค
เพราะว่า เราขึ้นเรือมาบ่ายครึ่งถึงนี่ประมาณสามครึ่งอะเราก็ หิวมาก
นี่เราไปกินอะไรกันครับ
ก๋วยเตี๋ยวร้านดังของที่กระบี่คุณกุ๊กกิ๊บบอก
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
วาสนาลูกชิ้นปลาลูก
วาสนาลูกชิ้นปลา โอ้มาแล้ว
ไม่น่าเอาเลยนะเข้าใจ
เราต้องใส่ถั่ว
กลายเป็น
ช้อนหนึ่งเลย แล้วนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเราใส่นี่ได้ป่ะ แล้วก็ถึงเวลากิน
อร่อย
รสชาติเป็นไง นี่ต้องใส่ถั่วด้วยนะ
อืม
ใส่ถั่ว เขาน่าจะคั่วเอง
น้ำจิ้มอันนี้อร่อย ขออีกได้ป่ะไม่รู้
เราออกกัน
ไอโฟนอ่ะ
เกี๊ยวกุหลาบ
ไม่ค่อย
โอ้ย
ไอโฟนปกติเราเลื่อนอย่างนี้ได้นะ
อุ้ย 8 ชิ้นน่ะไม่ครบคน8ชิ้นไม่ครบคน
เป็นไรหนูก็กินกันไป
เจ๊กุหลาบไส้อะไร
ลาบไก่พ่อกินไม่ได้
ลาบไก่เหรอ
ใช่
ไม่ดูเด็ดเก็บ
อ๋อกูก็กินไม่ได้
นะ
เออว่ะ
ไก่
ชีขอสอ
เกี๊ยวกุหลาบลาบไก่พ่อกินไม่ได้
จานชิม
กินไม่ได้
แจ้งเตือนเนี่ยเผื่อแจ้งเตือน
วันนี้เรามากินร้าน
เข้าตรงนี้ก็ได้แค่ถูก
ร้านอะไรร้านปลาซีฟู้ด
ก็มีเปิด
เออซีว่า
ลานปลาลานปลา
เอาที่ถูกเลย
ไม่ค่อยป่ะ
เออ
กล้วยจะ
ปลาซีฟู้ด
คงมีอ่ะ
แต่ว่ามันปลา
กินมันไม่เด็ด
อันนี้ใส่เปลือกนะ
เดี๋ยวไปกิน
เนี่ย
อันนี้ไม่ใส่เปลือกนะ
เดียว
เออแล้วเปิด
กินกัน ไม่มีข้าว
อุ้ย